ต่อไปจะเป็นการเทสสองห้อง สีเขียวนะครับ โดยช่างทอมมี่เหมือนเดิม เช่นเคยครับ นี่เทส
ตัวนี้ไปสุดพุ่นเด้อ เดี๋ยวมันบ่ขึ้น
แน่นอนครับ เอาไปครับพี่น้อง ไปปล่อยวาวกันครับ ตัวนี้เป็นสองห้องนะครับ นี่ สีเขียวครับ เดี๋ยว test ครับ test test ครับ หมุนแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ สีเขียวครับ ขึ้นไปแล้วครับ สวยงามเลยครับ สองห้อง กำลังปล่อยนะครับ ปล่อยให้สู้ลมนะครับ ปล่อยสายออกมาอีกนะครับ ให้สูงขึ้นไปอีกนะครับ นี่ครับ ซูมให้เบิ่งใกล้ๆครับ สองห้อง ช่างทอมมี่นะครับ โอ้ สวยงามครับ หางกับสีเขียวนะครับ ขึ้นสูงเลยครับ ลมหายครับ ลมหมดครับ